กรุงเทพมหานครเป็นเมืองใหญ่นะครับที่มีประชากรกว่า 10 ล้านคน ในจำนวนนี้ครับเป็นคนต่างจังหวัดหลายล้านคนที่เข้ามาทำงานและก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กรุงเทพเติบโต แต่เราอาจไม่เคยรับรู้ว่าคนที่จากบ้านมาไกล มีความเป็นอยู่กันอย่างไร และทำไมถึงต้องละทิ้งบ้านเกิด ฟังเสียงของพวกเขาได้จากรายงานนักข่าวพลเมืองครับ
ปีนี้ครบ 20 ปีพอดีสำอางตะกุดเที่ยงจากเพชรบูรณ์มาขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างย่านสุขุมวิทกรุงเทพมหานคร เพราะรายได้จากการทำนาไม่พอเลี้ยงครอบครัว
ครั้งแรกเราเข้ามามันก็เราก็เห็นว่ารายได้ดีกว่าที่เราเป็นช่างใช่ไหม เราก็เลยมาจับตัวนี้ดูก็ ตอนนี้ก็ บ้านนอกก็นานๆกลับครั้งนึงบางทีก็ปีนึง2 ครั้ง ครับช่วงเทศกาลเท่านั้นแหละ ถ้าเราอยู่บ้าน เราทำนาทำไร่ใช่ไหม เราก็ไม่ค่อยได้ดิ้นรนเท่าไหร่เราก็ ถึงเราจะหยุดมั่งถึงหน้าเทศกาลทำนาเงี้ยเราก็ทำเสร็จเราก็ได้พักผ่อนใช่ไหม แต่อยู่นี่เราจะคล้ายๆว่าจะพักผ่อนก็ มันก็ขาดรายได้อะ
เช่นเดียวกับเตียนทองอินแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวย่านสุขุมวิท หนี้จากการทำนาและไร่ข้าวโพดที่พิษณุโลกทำให้เธอตัดสินใจเข้ากรุงมายึดอาชีพค้าขาย ซึ่งพอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวและใช้หนี้ ซึ่งต้องอดทนและประหยัดอย่างมาก
ตื่นอีกทีก็ตี 1:30แล้วก็ยาวเลย
จนถึง6 โมงเย็น
เราก็อดทนเอาแบบ อยู่บ้านเรามันไม่ได้รายได้มันเป็นปีไงมันไม่มีรายวันรายเดือนอ่ะ มันก็อยู่ไม่ได้ ไหนลูกไหนค่าเล่าเรียนค่า รถค่าบ้าน ที่เราก็ต้องเช่าเขา
กรุงเทพนั้นเติบโตมากขึ้นทุกวันขณะที่วิถีเกษตรกรรมต่างจังหวัดไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แรงงานในเมืองกรุงหลายคนอยากกลับบ้านแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อยากกลับอยากไปอยู่บ้านอยู่ที่นี่นานแล้วมันเบื่อ คิดว่านะถ้าลูกเรียนจบก็กลับเลย คิด
พี่ก็อยากจะไปทำสวนทำอะไรเหมือนกันเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบนั้น แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ไม่ฝันว่าจะเลิศเรืออะไรมากมาย ชีวิตของเราเกิดมาก็เป็นเกษตรกรมาตั้งแต่กำเนิดปู่ย่าตายายเนี่ยเราก็ต้องไปเป็นเกษตรกร เราจับอยู่นี่มันนานแล้วคล้ายๆว่าเราจะหวนไปอีกทีนึงมันก็ไม่ไหวแล้วเงี้ย ก็เลยเราจับตรงนี้ไปแต่ก็คงจะไม่เกิน 3-4 ปีแล้วคงเกษียณตัวเอง
ชีวิตของคนต่างจังหวัดที่เข้ามาทำงานในเมืองนับวันจะมีทางเลือกน้อยลง และหลายคนก็อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์รวมถึงมีความหวังที่อยากจะให้ความเป็นอยู่ของตนเองและครอบครัวดีขึ้น แต่การทำงานในเมืองอาจจะไม่ใช่คำตอบเดียวของความสุขในการดำเนินชีวิต วิศรุตไม้จันทร์ถ่ายภาพ อานนท์มีศรีนักข่าวพลเมืองสมาคมสื่อชุมชนภาคใต้ นครศรีธรรมราชรายงาน